สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆ ไปวายมาที่คลองนะคะ คลองสาธารณะ2นะคะ ไปวายก็มาอัปเดต เรื่องน้ำนะคะ เนี่ยคลองใหญ่นะคะเพื่อนๆคลองส่งน้ำนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ดูรอบๆบริเวณนะคะ เดี๋ยวไม่มีแดดนะ ไม่มีแดด
หมายถึงว่าเขาทำรถไถ
ไหน
รถไถ
อยู่ไหน
นั่น
ไปดูดิ เอาที่ไหน
นู่นไงแม่เดินไปอีกนิดนึง
ทำตรงไหน
เลยต้น
อ๋อ อภัยนะคะ มาเราข้ามมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มาชมอีกคลองที่ ต่อเนื่องกันมานะคะ